ผู้คนจะล้มตายลงเป็นใบไม้ร่วง บทความโดย อาจารย์เดชา นฤนาถ หมากที่จนแต้มของรัฐบาลในยุโรป กฎหมาย ไม่สามารถบังคับประชาชนกลุ่มใหญ่ที่ไม่ยอมรับการฉีดยาเสริมภูมิได้ การเผารถเจ้าหน้าที่ตำรวจในเนเธอร์แลนด์ของผู้ชุมนุม แสดงถึงสัญลักษณ์ของผู้คนในยุโรปที่เริ่มกระจายออกไปหลายประเทศที่ไม่ยอมรับกฎข้อบังคับของรัฐที่บังคับให้ประชาชนทุกคนต้องฉีดยาเสริมภูมิ เริ่มจากฝรั่งเศสต้องถอยจากแนวความคิดที่คิดจะสร้างกฎระเบียบใหม่ ด้วยการบังคับประชาชนในประเทศต้องฉีดยาเสริมภูมิให้ตรงเป้า ชี้ให้เห็นชัดเจนว่ามีผู้ไม่ยอมฉีดจำนวนมากในประเทศ และการออกกฎบังคับอาจส่งผลสั่นคลอนถึงตำแหน่งของผู้นำประเทศ ออสเตรียก็เช่นกัน จากแนวคิดนโยบายที่แข็งกร้าวต่อผู้ไม่ยอมรับการฉีดเสริมภูมิก็เริ่มอ่อนลงด้วยข้ออ้างว่าข้อกฎหมายอันแข็งกร้าวของผู้นำอาจถูกร่างขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โน้น เพื่อดูท่าทีของประชาชนที่ออกมาต่อต้านที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นคือทำไมผู้คนในยุโรปจำนวนมาก เน้นนะครับว่าจำนวนมาก ถึงไม่ยอมรับการฉีดยาเสริมภูมิต่อเนื่องหรือเข็มที่สามให้มันจบ และมีหลายคนก็ไม่ยอมรับแม้แต่การฉีดเข็มแรก แม้วงการแพทย์จะออกมาเตือนพวกเขาว่าการเสียชีวิตของผู้คนในยุโรปจำนวนมากนั้นล้วนเกิดมาจากปัจจัยที่ผู้ฉีดยาเสริมภูมิจำนวนมากไม่ยอมรับยาในเข็มที่สามแต่นั่นก็ดูเหมือนว่ามันเป็นได้แค่ข้อสันนิษฐานของแพทย์ที่กล่าวอ้างเท่านั้น เมื่อมันไม่ได้มีอะไรมารับประกันความเชื่อมั่นต่อประชาชนได้จริง มันจึงเป็นแค่ข้ออ้างและการสันนิษฐานและความเชื่อเฉพาะของวงการแพทย์เท่านั้นที่คิดว่ามันจะดีแค่นั้น แต่มันไม่ใช่การรักษาหรือบรรเทาต่อผู้ที่ติดเชื้อได้จริง ในยุโรปมีเด็กหนุ่มสาวที่มีร่างกายแข็งแรงดีที่เสียชีวิตมากกว่า สองหมื่น คนล้วนต้องมาเสียชีวิตลง เมื่อได้รับยาเสริมภูมิในเข็มแรกและเข็มที่สองและมันบ่งชี้ชัดเจนว่ายาเสริมภูมินอกจากไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นแต่มันกลับไปฆ่าชีวิตของคนหนุ่มสาวและผู้คนในหลายครอบครัวที่ทำให้พวกเขารู้สึกเกลียดชังและมีอคติที่รุนแรงต่อบริษัทยาที่ผลิตสิ่งนั้นมาเพื่อฆ่าคนในครอบครัวของเขาอย่างไม่มีความผิดและไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่อความสูญเสียของพวกเขาและเชื้อระบาดก็ยังแพร่อย่างหนักมากขึ้นกว่าเดิมแม้ว่าคนอีกกลุ่มที่ได้ฉีดยาเสริมภูมิครบสามเข็มและได้อภิสิทธิ์ทุกอย่างทางสังคม และเป็นตัวแพร่เชื้ออย่างดีที่มีกิจกรรมที่อิสระมากกว่าผู้ไม่ยอมฉีดและพวกเขา ก็เก็บตัวอยู่ในบ้านหรือพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ผู้คนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าผู้นำของเขากลุ่มหมอรวมไปถึงองค์กร ดับเบิลยู เอช โอ ที่พยายามสร้างภาพให้พวกเขาเป็นสิ่งที่เลวร้ายต่อผู้คนอีกกลุ่มที่ยอมรับยาเสริมภูมิที่มีมูลค่ามหาศาล พวกคนกลุ่มนี้กำลังคิดจะทำอะไรต่อชีวิตในครอบครัวของพวกเขา พวกเขาคือกลุ่มที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์และเป็นข้ออ้างต่อกลุ่มผู้ผลิตยาที่ไร้คุณภาพออกมาหลอกขายต่อรัฐบาลหรือไม่ที่ไม่ยอมรับว่ายาเสริมภูมิแต่ละยี่ห้อมันไร้ค่าและไร้ประโยชน์และไม่มีความหวังอะไรที่เป็นความจริงเลยแต่พวกเขาก็คือแพะรับบาปในอาชญากรรมระดับโลกที่ยืมมือใช้ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์และหมอในทั่วยุโรปเป็นผู้ฆ่าประชาชนและผู้ไม่ยอมรับยาเสริมภูมิก็คืออาชญากรแทน ในยุโรปยังพบผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมากกว่า สองแสน คนคือกลุ่มที่ได้รับยาเสริมภูมิติดต่อกันสองเข็มในหลายๆยี่ห้อโดยผู้เสียชีวิตมักจะถูกอ้างจากอาชญากรที่ฉีดยาฆ่าพวกเขาด้วยข้ออ้างว่าพวกเขาล้วนเสียชีวิตลงด้วยโรคประจำตัวในขณะที่ไม่มีกฎข้อบังคับอะไรเลยถึงอันตรายของยาเสริมภูมิที่มีต่อผู้ที่มีโรคประจำตัวและผู้เสียชีวิตลงทั้งหมดล้วนถูกบังคับให้ฉีดจากข้อบังคับผู้นำของพวกเขา มีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์และหมอหลายคนได้ออกมาแนะนำผู้นำของพวกเขาว่าโรคระบาดสามารถกำจัดพวกมันได้ด้วยแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพสูงที่ใช้ร่วมกับพืชสมุนไพรอีกหลายชนิด แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจอะไรจากผู้นำของเขาตราบใดที่บริษัทที่ผลิตยาเสริมภูมิพวกนี้ยังสามารถกอบโกยเงินในทั่วโลกได้อีกไปยาวนานและมีส่วนแบ่งกำไรต่างๆที่แบ่งปันกันได้อย่างลงตัวแถมยังสามารถลดประชากรที่สร้างปัญหา เกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินงบสุขภาพจำนวนมหาศาลลงไปได้อย่างมีประสิทธิผล สงครามในประเทศยุโรประหว่างภาคประชาชนกับผู้นำและองค์กรทางการแพทย์กำลังเริ่มประทุขึ้นอย่างรุนแรงและเริ่มลุกลามออกไปมากขึ้นในทั่วโลกและจะไม่มีพื้นที่ให้ผู้นำประเทศที่พยายามออกกฎหมายบังคับประชาชนเหล่านั้นจะไม่มีที่ยืนตามคำทำนายของผมที่เคยเขียนและวิเคราะห์เอาไว้ ผู้คนจะล้มตายลงเป็นใบไม้ร่วงในทั่วโลกตราบใดที่ผู้คนเหล่านั้นยังคงเชื่อต่อยาเสริมภูมิของบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ผลิตออกมาเพื่อกอบโกยอย่างเดียวโดยที่ผู้นำประเทศนั้นๆไม่ลุกขึ้นมาปฏิบัติและทุ่มเท หาวิธีกำจัดและป้องกันเชื้อระบาดอย่างจริงจังจากทรัพยากรที่มีในประเทศของตนเองเพื่อต่อสู้กับกลุ่มทุนที่ปล่อยเชื้อระบาดพวกนี้ออกมาหลายรุ่นเพื่อผลประโยชน์อย่างมีนัยยะที่น่าสงสัยมาตลอดเหมือนประชาชนในประเทศยุโรปที่เริ่มรวมตัวกันสู้กับอำนาจรัฐและพยายามปกป้องชีวิตของพวกเขาด้วยตนเอง ใช่ขบวนการสมคบคิดหรือไม่แม้ไม่อยากจะคิดแต่มันก็ทำให้ผู้คนในประเทศยุโรปกว่าครึ่งทวีปปฏิเสธที่จะฉีดยาเสริมภูมิอีกต่อไปรวมไปถึงในสหรัฐอเมริกาที่ประชาชนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมฉีดยาเสริมภูมิเข็มที่สามไม่ว่ารัฐบาลจะออกมาตรการเด็ดขาดกับกลุ่มคนพวกนี้อย่างรุนแรงมากเพียงใดก็ตามสิงคโปร์ถึงขนาดเตรียมออกกฎหมายคิดค่ารักษาผู้ไม่ฉีดยาเสริมภูมิสูงถึง หนึ่งจุดสาม ถึง สอง ล้านบาทกันเลยทีเดียวและมาเลเซียคืออีกประเทศที่เตรียมออกกฎหมายไล่ข้าราชการออกหากไม่ยอมไปรับยาฉีดสร้างภูมิซึ่งในประเทศมาเลเซียมีข้าราชการมากถึงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปฏิเสธที่จะรับยาฉีดเสริมภูมิ อะไรคือปัจจัยให้รัฐบาลในหลายประเทศต้องออกกฎหมายเร่งรีบให้ประชาชนในชาติตนเอง ต้องบังคับให้ฉีดครบทุกคนให้ได้คำตอบยังยืนยันชัดเจนในหลักการแพทย์ว่าผู้คนที่ไม่ฉีดยาเสริมภูมิคือกลุ่มคนที่แพร่เชื้อกระจายอย่างหนัก ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อกลับมาเป็นรอบที่ห้าในขณะที่มีผู้ตั้งข้อสงสัยได้ถามกลับไปที่กลุ่มคณะแพทย์ว่า อะไรคือตัวการันตีว่าฉีดยาเสริมภูมิครบโดสแล้วจะไม่ติดเชื้อและแพร่เชื้อได้ แน่นอนคุณจะไม่มีทางได้คำตอบกลับมาจากคณะแพทย์กลุ่มนี้เลยนั่นยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้จำนวนประชากรในยุโรปและสหรัฐอเมริกาจำนวนมากปฏิเสธที่จะรับยาเสริมภูมิเป็นเข็มที่สามเพราะวงการแพทย์ไม่กล้าการันตีได้ว่าฉีดแล้วคุณจะไม่ติดเชื้อและแพร่เชื้ออีกเลยคำตอบคุณมีแค่ช่วยให้การชะลอความตายลงได้เท่านั้น ยาเสริมภูมิไม่มีคุณภาพประสิทธิภาพลดลงเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อวิทยาศาสตร์การแพทย์เริ่มออกมาพูดความจริงบ้างแต่กระนั้นพวกเขาก็พยายามให้มนุษย์กลายเป็นหนูทดลองทางโลกด้วยสารพัดสูตรฉีดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ได้การันตีว่าคุณจะต้องยุติการฉีดเสริมภูมิลงตอนไหนและสิ้นสุดลงที่เข็มที่เท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงก็คือการฉีดเข็มแรกคือการไปทำให้ผู้ฉีดลดภูมิต้านทานลงอย่างเฉียบพลันและเข็มสองเข็มสามไม่ได้การันตีว่าภูมิคุ้มกันของผู้ฉีดจะเพิ่มขึ้นแต่เป็นได้แค่เพียงข้อสันนิษฐานของบริษัทผู้ผลิตยาเสริมภูมิออกมาขายว่ามันจะดีขึ้นแต่คำตอบที่ชัดเจนในปัจจุบันนอกจากภูมิของผู้ฉีดลดลงเรื่อยๆแล้วเชื้อโรคระบาดกลับดื้อยาเพิ่มขึ้น แต่หวยไปออกที่ผู้ที่ไม่ยอมรับยาเสริมภูมิว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดและความประพฤติที่เลวร้ายเป็นผู้ที่สร้างปัญหาให้กับสังคมทั้งๆที่มันเป็นความด้อยประสิทธิภาพของนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของผู้ผลิตยาออกมาขายที่ไม่สามารถผลิตยาเสริมภูมิที่มีประสิทธิภาพสูงออกมาได้จริงแต่กลุ่มคนและเบื้องหลังของบริษัทยาเหล่านั้นกลับมีอิทธิพลต่อผู้นำในทั่วโลก ความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดของประชากรโลกในปัจจุบันทั้งในระบอบประชาธิปไตยหรือคอมมิวนิสต์หรือการเลือกผู้นำหรือได้ผู้นำที่คิดทรยศต่อผู้คนในชาติและตกอยู่ใต้อำนาจมืดของกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทผลิตยายักษ์ใหญ่ของโลกหรือไม่ยังเป็นข้อสงสัยต่อผู้คนจำนวนมากบนโลกใบนี้และนับวันจะเพิ่มทวีจำนวนมากขึ้นสงครามโลกครั้งที่สาม จึงอาจไม่ใช่สงครามความขัดแย้งกันของนานาประเทศที่พร้อมใช้อาวุธห้ำหั่นกันก็ได้แต่มันอาจกำลังจะกลายเป็นสงครามระหว่างภาคประชาชนต่อผู้นำของตนเองและจะทวีคูณนองเลือดไปทั่วโลกด้วยกฎหมายบีบบังคับให้ประชาชนตนเองกลายเป็นบุคคลระดับชั้นล่างที่ไม่ยอมรับกฎหมายที่ออกมาตามใจกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่มีอำนาจเหนือผู้นำในทั่วประเทศ ขอขอบคุณบทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ